สวัสดีนักลงทุนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ สิบ เดือนมิถุนายน อย่าลืมนะครับ ท่านใดสนใจอยากเรียนรู้คอร์สเรียนเกี่ยวกับทองคำออนไลน์นะครับนักลงทุนสามารถแอดไลน์ได้ล่างได้เลยนะครับ เราจะเริ่มเรียนกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ และในส่วนของคอร์สเรียนเกี่ยวกับดัชนีหุ้นของอาจารย์พี่หมีนะครับ เริ่มกันในเดือนกรกฎาคมค่าเรียนไม่แพง หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ เนื้อหาจัดเต็มอย่างแน่นอนครับ วี ที Market เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงิน Forex for You นะฮะกับในส่วนของตัว PROMOTION ใหม่ ชิงทองคำมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ใน PROMOTION สะสมแต้มแลกทองคำ เอ็กซ์ เอ็ม เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับผม สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับสำหรับสถานการณ์ในช่วงเช้าวันนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวข่าวนอกตารางกันก่อนนะครับล่าสุดแล้ว เอ เอ็น แซด นะครับสถาบันการเงินนะฮะได้ออกมากล่าวไว้ว่าธนาคารกลางของออสเตรเลียเนี่ยอาจจะเริ่มมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับในช่วง ครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบสาม คำพูดนี้นะครับรู้สึกว่าจะค่อนข้างสอดคล้องกับคำพูดของธนาคารกลางออสเตรเลียในช่วงของวันที่ผ่านมานะครับที่ได้ออกมากล่าวไว้ว่าเราจะยังคงอัดฉีดแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับคุณจนกว่าอะไรครับ ตัวเลขการจ้างงานแล้วก็เงินเฟ้อจะบรรลุเป้าหมายถ้าเกิดว่าสอง keyword นี้ยังไม่บรรลุการที่ธนาคารกลางออสเตรเลียจะมาปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันก็คงจะเป็นอะไรที่ยากเหมือนกันครับทุกท่านหลักๆแล้วก็คือมีเงื่อนไขเหมือนกับของทางฝั่งสหรัฐอเมริกาเลยครับรัฐบาลนิวซีแลนด์นะครับได้ออกมากล่าวเอาไว้นะครับนั่นถือว่า credit card spending ต่างๆนะครับผมมีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับตัวนี้จะถือว่าเป็น indicator สำคัญเลยนะครับที่ใช้ไว้ดูว่า retail sales ของเราหรือว่ายอดค้าปลีกเนี่ยจะมีการฟื้นตัวหรือเปล่ามีลุ้นนะครับสำหรับในส่วนของตัวเลข Retail Sale ครั้งต่อไปที่จะมาถึงนี้ครับอาจจะส่งผลดีต่อในส่วนของตัวสกุลเงินนิวซีแลนด์ ยู เอส ดอลลาร์ก็เป็นได้เหมือนกันครับโมเดอร์นาครับล่าสุดแล้วนะครับบริษัทผู้ผลิตวัคซีนยักษ์ใหญ่โมเดอร์นาได้ออกมากล่าวไว้ว่าเขาจะทำการขยายแผนการผลิตนะครับนักลงทุนคาดว่าในปีหน้าเนี่ยน่าจะสามารถผลิตวัคซีนได้ถึง สามพัน ล้านโดสเลยทีเดียวครับผมตัวนี้ถามว่าธรรมดาไหมคุณจริงๆไม่ธรรมดานะถือว่าเป็นข่าวดีเหมือนกันแล้วก็เมื่อเช้านี้ก็มีข่าวดีครับที่ว่าประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับเขาบอกว่าในปีหน้านี้เนี่ยจะเริ่มมีการส่งออกวัคซีนนะครับไปช่วยเหลือประเทศต่างๆแล้วกว่า ห้าร้อย ล้านโดสด้วยกันครับตรงนี้ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยมาดูกันที่การเมืองของสหรัฐอเมริกากันบ้างครับทุกท่านครับล่าสุดแล้วสภาคองเกรสนะครับได้ออกมากล่าวไว้ว่าพวกนักการเมือง bipartisan นะครับก็คือพรรคการเมืองที่แบบว่าชอบเห็นร่วม ตรงกันเนี่ยนะฮะบุคคลเหล่านี้เขาได้บอกไว้ว่า infrastructure plan ของประธานาธิบดีโจไบเดนมันดูแล้วมันไม่น่าจะเป็นความจริงเท่าไหร่นะครับ unrealistic ตัวนี้โดยได้ให้ในส่วนของตัวสาเหตุเนี่ยคาดว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของจำนวนวงเงินเหมือนเดิมครับทุกท่านก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับสะท้อนให้เราเห็นเลยว่าทั้งสองฝ่ายยังตกลงกันไม่รู้เรื่องนะครับ คุณวอลเลนนะครับหนึ่งในวุฒิสมาชิกนะครับได้ออกมากล่าวไว้ว่า เธอต้องการอยากจะให้มีหน่วยงานเนี่ยมากำกับดูแลเกี่ยวกับเรื่องของคริปโตในสหรัฐอเมริกาเหลือเกินนะครับเพราะว่ากราฟเนี่ยมันค่อนข้างที่จะผันผวนแต่ว่าเธอไม่ได้พูดคำว่ากราฟนะครับอันนี้ผมพูดเองแต่ก็คือมันมีความผันผวนครับมีการปรับตัวขึ้นมีการปรับตัวลดลงอย่างหนักเธอได้มองเห็นแล้วว่ามันเป็นความเสี่ยงนะฮะและอาจจะเป็นความท้าทายให้กับทางนักลงทุนก็ได้ก็เลยอยากจะต้องการให้มีหน่วยงานกำกับการดูแลครับเราไปดูกันที่กราฟของตัว Bitcoin กันบ้างดีกว่านักลงทุนในช่วงเช้าวันนี้เป็นยังไงครับ Bitcoin มีการปรับตัวร่วงลงหรือเปล่าอ้าวละเริ่มฟื้นนักลงทุนครับจากโลเก่าที่ไปทำไว้เนี่ย สามหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับเด้งขึ้นมาอยู่ที่เลนส์บริเวณประมาณ สามหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบหก ด้วยกันตรงนี้ถือว่าดีหรือเปล่าคุณ มีลุ้นทุกท่านนะครับมีลุ้นสำหรับนักลงทุน Bitcoin นะครับแต่ถ้าเกิดผมดูภาพชาร์ตใน Time Frame เอช โฟร์ เนี่ยเขายังเหลือตัวของแนวต้านอีกหลายแนวเลยนะครับอย่างเบื้องต้นนี้เนี่ยอาจจะต้องไปทดสอบกับเส้น moving average แถวๆประมาณ สามหมื่นแปดพันสี่สิบสี่ ซะก่อนนะครับถ้าเกิดว่าหลุดตรงนี้ได้ก็คงจะมีลุ้นต่อไปปิดท้ายกันที่ในส่วนของตัวราคาทองคำครับนักลงทุนครับในช่วงเช้าที่ผ่านมานี้มีการปรับตัวอ่อนค่าลงมาเลยนะครับลงไป test low แถวๆ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ นะครับถามว่าเกิดจากอะไรเหรอครับยิวพันธบัตรก็ไม่ได้ฟื้นนะครับตอนนี้ยังคงเป็นแท่งเทียนสีแดงทดสอบกับบริเวณแนวรับที่ หนึ่งจุดสี่แปดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ในทางกลับกันดอลลาร์กลับมีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแบบเต็มแท่งเลยทีเดียวนักลงทุนตอนนี้หลุดแล้วนะครับเส้น moving average ใน time frame เอช โฟร์ ที่ผมตีไว้ตรงนี้กำลังจะขึ้นไปยังนะครับบริเวณแถวๆโซนยอดเก่าที่ทำไว้ก่อนหน้าอยู่ที่ประมาณสัก เก้าสิบจุดสองเก้าเจ็ด ครับหากว่าหลุดได้ก็จะมีแนวประมาณ เก้าสิบจุดสามสามเจ็ด ตรงนี้น่าติดตามจริงๆนักลงทุนครับเพราะถ้าเกิดว่าดอลลาร์ยังขึ้นไม่หยุดแบบนี้บรรดาสกุลเงินหลักของเราก็อาจจะมีปัญหาก็เป็นได้เหมือนกันครับและนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าทั้งหมดครับนักลงทุนสวัสดีครับ